สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณกำลังชมรายการ Arigatou Go I Must เราก็มีกิจกรรมแจกของฝากจาก hamanako กัน ใครอยากร่วมสนุกนะคะ ไปเจอกันได้ที่ Facebook Page นะคะ Arigatou Go I Must มาร่วมสนุกกันเยอะๆนะ
รายการประเภทนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยยูโรเค้กอร่อยทุกที่ทุกเวลา ขอแนะนำปีโป้ถ้วยใหญ่ตักอร่อยหลากอารมณ์และปีโป้พุดดิ้งสัมผัสนุ่มชุ่มถึงอารมณ์ เที่ยวญี่ปุ่นกับคนรู้จริง J-Plan Holiday
โอ้ยกลิ่นอะไรอ่ะ
こんにちは
こんにちは
อืมกลิ่นชา
はい、二人。
พูดตาดิ
ในปราสาทคาเกคาวะนะคะ จะมีโรงชาเล็กๆค่ะ ชื่อว่านิโนมารุชาชิสึค่ะ ที่นี่นะคะเขาเป็นต้นตำรับของพิธีชงชาแบบโบราณนะคะ แล้วก็เป็นสูตรชาต้นตำรับแบบคาเกคาวะที่เป็นที่นิยมของคนญี่ปุ่นค่ะ
これがフォーク代わりです。はい、こうやってこの辺持ってここで押さえて、ここで、はい、でこれ、はい。
はい。
ตัดเป็นสี่ชิ้นใช่ไหม
และตัด สามก็ได้สี่ก็ได้
สี่ดีกว่าโอ้
โอ้ตัดง่ายจัง
อืม
เขาบอกต้องกินเป็นชิ้นใหญ่เลยเหรอ
อืม
อื
อืม
มทำไมต้องเคี้ยวตามด้วย
อืม
มันก็แบบถั่วแดงเนาะแต่ข้างนอกก็เป็นแป้งๆหน่อย
ใช่เพราะว่ามันเป็นไส้ถั่วแดงแล้วก็เป็นแป้งข้างนอก
แต่ไม่ได้หวานเจี๊ยบขนาดนั้นอะชามาแล้ว
อืม
ありがとうございました。
แกเราต้องก้มเท้าเขาเลยเปล่า เฮ้ยแกถอดหมวกกันดีกว่า
ใช่ไหมรู้สึกเหมือนกัน
เอออยู่ข้างในอะเขาแบบพิถีพิถันอะไรอย่างเงี้ย ก็เอามือขวา ลงถ้วย
ขวาจับแบบนี้
แล้วก็เอามือซ้ายรองก้น บิดลายไปด้านซ้ายหรือขวาก็ได้ ชิมนิดนึง
もう一回いいですよ。
ชิมก่อนว่ามันร้อนไหมอุณหภูมิเป็นยังไง
どうでしょう。今ね、ちょっとね、このお茶美味しくないっていうのはちょっと辛いですけど、タイミングがちょっとずれましたので、もうちょっと熱い方が美味しいです。はい。
ทางการมากเลยค่ะ
แก
เกรงไปหมดเลย
แบบว่าเพิ่งรู้ว่าการกินขนมแล้วก็จิบชามันจะมีพิธีอะไรแบบ
มาก
มีขั้นตอนเป๊ะๆตามธรรมเนียมของเขาอ่ะ
ตอนนี้นี่ถ้าเกรงแข็งแข็งไปแล้วนะ
เออ
เก็บชาต่ออีกหน่อย หมุน หมุนกลับ แล้วก็วางไว้ข้างนอก ว่าเป็นการเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เขาจ้องมองด้วย
เรียบร้อย
อืม เขาอยู่ยังเขายังอยู่นะ แก แกเดิน แกเดินอย่างนี้รู้สึกไงบ้างวะ โอ้ย
โอ้ย ไม่ไหวแล้ว
เกร็งไปหมดเลยอะเมื่อกี้
อยู่ข้างในแล้วแบบสถานการณ์เกร็ง
คือแบบต้องสำรวม คุณลี่คะ
อืม
อันนี้เนี่ยก็คือคาเคกาวะ ปราสาทมีชื่อว่าคาเคกาวะ
อืม
ถูกสร้างในศตวรรษที่ สิบหก นะคะ
อื
โดยมีคนที่อาศัยอยู่ก็คือเป็นไดเมียวยามาโนชิ
ม อื
ยามาโนชิเนี่ยก็เป็นคนที่สู้รบให้กับ
ม
โทกิกาวะอิเอยาสุซึ่งก็เป็นโชกุนใหญ่ไดเมียวใหญ่ของสมัยเอโดะ
อื ม อืม
ซึ่งมันก็จะมีปราสาทนี้คาเคกาวะ แล้วก็มีปราสาทอีกอันนึงนะคะ
อืม
ก็คือฮามามัตสึ
อืม อืม
Castle อันนั้นเนี่ยโชกุนโทเคกาวะเนี่ยอาศัยอยู่ สิบเจ็ด ปีเลย
อื ม
อื
อืม
ม
พูดว่าอะไรนะ
นี่นี่ไม่ได้ฟังเลยเหรอคะอุตส่าห์ให้ข้อมูลอยู่อะค่ะ
ฟัง ฟังโหอุตส่าห์เป็นคุณหญิงรับฟังข้อมูล
ฉันก็อุตส่าห์จดจำข้อมูลมานะคะ
ก็เหมือนลี่เป็นผู้นำใหญ่ลูกแก้วเป็นรองลูกกระจอก
อื
ดีมากตามมาตามมา
ม พูดงี้ได้ยังไงเนี่ย
มาตามมา
เฮ้ย
อะไรหยอ
แกท่อที่นี่มันเป็นลายแบบปราสาท
คาเกคาวะ
คาเคเขาว่า
โอซุย
โอ้ก็เมื่อกี้ไง
ก็คือภาษาคาเกคาวะใช่ไหม
อืม
อืมไม่มีใบไม้
อืม
นี่
อืมทำอะไร
ใบไม้หนึ่งใบประเทศอะไร
ดูไบ
โอ้โห
อันนี้รู้อันนี้รู้อันนี้รู้
อ่ะ ใบไม้สองใบศาสนาอะไร
ปลาทูบัตใบใบ
ศาสนาปะทูโอ้ลัทธิอะไรวะเนี่ย เอาใหม่
ใบบู ใบคู่อะไร
ยอมไหม ศาสนาคริสต์
ทำไมอะ
ไบเบิล
ตึง เอามีอีกวะมีอีกวะ
ใบไม้สามใบ อันนี้ใบอะไร
ใบตอง
โอ้โหใช้ได้ใช้ได้
ใบตอง ใบตองใบตอง
อืม นี่ใบอะไร
เขียวหมากเหรอ
ใบอะไร
ไม่รู้
ฮาใบก้อน
โอ้โห ลี
เย้เล่นได้แล้วเว้ย แต่โย
เลีย แน่ใจนะว่าชาเขียวเมื่อกี้คือชาเขียว
แต่แต่ถือว่าใช้ได้ใช้ได้